สาหลานซื่อๆเด้ ลูกบ่มีไหมยายเสาบ่มีลูกแล้วเด้ สิอยู่นำบ่
จมมีไรอัดไปเนี่ยโอ้โห
ห่วย
อัดไว้อยู่ครับ
ลูกก็อ้วนใหญ่เบิดแล้วเด้ลูกนะ
เออนี่เราพอบอกไง
เออสมบูรณ์ใหญ่เบิดแล้วเด้
คิดเห็นเขาไปถ่าย
ทายอะไรอยากทาย
บัตรถ่ายรูปเขาโรงเรียนเราพี่เอาผู้นี้เป็นลูกผู้นี้ผู้นี้เป็นลูกผู้นี้
จ๋ามัน Channel จ๋าทายทีละทาย
เอาบอกบาทมาใส่มือข่อยเอาบอกเรียนไปใส่มือยายเสา
ทายเส้นทางถ้าไปฮอด ถ้าไปฮอดแล้วค่อย
ผู้ถ่ายรูปให้ก็แต่อยากหัวเนี่ยอย่าไว้
ถ้าไปฮอดเอาอัน ทายบัตร
คิดเห็นมาได้กับหัวว่ามันพวกเจ้าหลงกันเด้อพันว่า
หมวดเจ้าหลง หมวดเจ้าหลงลูกกันตี้ซั่นเนาะ
เออมันมีสิทธิ์ที่ไม่คิดจะไปว่า
ติพี่
ผู้นี้เอาไปใส่ผู้นี้นั่นก็เถียง
รถไถนะรถไถรถไถ
จับแขนไปใส่สำเร็จอย่าไว้เลยนี่
รถแม่กูคิดก็
ผู้นี้เอามาเป็นลูกผู้นี้ว่าติ
แม่นวะ
อ่า
พี่ หัว
เออมัน
จะมา
มันไม่คิดยัง
เอาบอกเรียนไปใส่มือยายเสาเอาบอกบาดมาใส่มือข่อย
ฮะ เหมือนสันบักคักเหมือนซาบักคักเลยแม่นบ่จ๋า
ไม่ได้หลงมาเกิดแล้วมันหาเฮียนบ่พอซั่นดอก
ซาบ่จ๋าจ๋าวะ
เอาอะ
อันนั้นเป็นสีขีขีอันนั้นเป็นสีเหลืองแต่ในนี่คือเป็นสีขาว
แม่สิบ่ไปเองได้อยู่หรือ ย่างอ่ะ
บ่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 
โอ้ยสิย่างให้หยังดอกนี้ว่าสิว่าสิฮอดแล้วสุ
แล้วแต่เว้าคืออันตู้ข่อยไปตลาดฟ้าวนำโดยสารเลยเถอะ
ว่าเป็นรถโดยสารด้วยใช่ไหม
อืม
ช่วงนี้ได้ยินประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยนะฮะ อ้าวเลี้ยวเข้านะอีกแล้ว
เอาบัตรขึ้นรถบ่ ขึ้นแล้วติ
บัตรหยังอ่ะ
ซ้ำบ้านไปฮอดไกลซั่นน่ะวะ ใบเกิดใบเกียรติ ฉีดวัคซีนก็สิใช้ใบนัดนั่นตั่วแม่นบ่
เออยื่นใบนัดด้วยเหรอพี่
อันครูหญิงว่าโทรไปบอกมื้อเช้าแม่ แม่คือล่าช้ากว่าหมู่แท้บัดเนี่ยพะนะโอ๊ยวันจันทร์ว่าหั้นบ่รู้ว่าโรงเรียนเพิ่นไปเนาะเพิ่นหัวว่าซั่น
อืม
ให้หนูลาให้บ่ให้นั่นอัน
<laughs>
อันอันปห้าน่ะให้หนูลาให้บ่ลาเลยซั่นดอก ลาให้พร้อมเลยคร้านโทรไปอีกซั่นดอกมันหัว ธรรมชาติแล้วเขามีแผน นะจ๊ะ
เขาวางแผนกันไว้แล้วน้องจ้าวัน
<laughs> เขาวางแผนแล้วเขากะว่าหยุดยาว
นัดเรียนใช้ไว้แล้วพะนะ
จังหวะนี้ก็ถึงแล้วขอปิดไปก่อน
<laughs> ธรรมชาติเขาหยุดยาว
ดีใจ